นิทานจีนพร้อมสุภาษิตสอนใจตอน ผู้ที่เรียนรู้ช้า ที่เมืองเมืองหนึ่ง มีเด็กหนุ่มผู้เรียนรู้ช้า เขาเป็นลูกชายของพ่อค้ารายหนึ่ง แม้ว่าบิดาของเขาจะส่งเขาไปเรียนวิชาความรู้สักเท่าไหร่ แต่เขาก็ไม่อาจจะก้าวหน้าทันคนอื่นได้สักที สร้างความกลุ้มใจให้บิดาของเขายิ่งนัก จนในที่สุดพ่อของเขาจึงจ้างบัณฑิตมาสอนที่บ้านแทนที่จะส่งไปเรียนที่สำนัก เนื่องจากเห็นว่าลูกของตนหัวช้ากว่าคนอื่น เด็กหนุ่มที่เรียนรู้ช้านี้มีนามว่าอาหลง อาหลงนั้นเมื่อเรียนหนังสือไม่รู้เรื่องก็พาลหมดกำลังใจไม่อยากจะเรียนรู้ศึกษาหาวิชาอีกต่อไป ดังนั้นเมื่อเรียนไม่ทันเพื่อนจึงไม่ยอมอ่านหนังสือหรือว่าตำราเล่มไหนอีกเลย และเมื่อบิดาของเขาบอกให้มาเรียนตัวต่อตัวกับอาจารย์ที่บ้าน เขาก็ไม่ค่อยอยากจะใส่ใจเรียนเท่าไหร่นัก
ท่านพ่อ ท่านก็รู้ว่าข้าเรียนหนังสือไม่ได้เรื่อง ท่านอย่าหาอาจารย์มาสอนข้าเลย
เจ้าไม่ต้องพูดมาก ข้าให้เจ้าเรียนเจ้าก็เรียนเสียเถิด
เมื่อกล่าวถึงอาจารย์ของอาหลงนั้น แม้ว่าเขาจะไม่ใช่บัณฑิตที่มีชื่อเสียงนัก แต่ในเรื่องปรัชญาและความเข้าใจในวิชาความรู้ต่างๆนั้น เขาก็มีความรู้ความสามารถไม่แพ้ใครเลยทีเดียว บิดาของอาหลงจึงวางใจให้มาสอนได้ การศึกษาของอาหลงในช่วงแรกๆนั้น ไม่มีการกระเตื้อง เนื่องจากอาหลงนั้นเบื่อหน่ายการเรียนที่เขาไม่คืบหน้าไปไหนสักทีแต่อย่างไรก็ตาม อาจารย์ของเขาก็ไม่มีท่าทีที่เบื่อหน่ายแม้แต่น้อย มีอยู่วันหนึ่ง อาจารย์ของเขาชวนอาหลงไปเดินที่สระน้ำ ซึ่งมีสัตว์น้ำรวมไปถึงเต่ามากมาย และเมื่อไปถึงสระน้ำของอาจารย์ของเขา ก็หยิบเต่าขึ้นมาตัวหนึ่ง แล้วถามอาหลงขึ้นมาว่า
อาลงเจ้าว่าเต่านี้อึดอาดหรือไม่
ท่านอาจารย์ ในบรรดาสัตว์ในโลกนั้น หามีสัตว์ใดที่อืดอาดกว่าเต่าไม่
ข้าขอถามเจ้าต่อว่าหากข้าวางเต่าน้อยเอาไว้ตรงนี้
ว่าแล้วอาจารย์ก็ปล่อยเต่าเอาไปไว้ที่ไกลจากสระน้ำพอสมควร เมื่อจบคำถามอาหลงก็เห็นว่าเต่ากำลังค่อยๆคลานไปถึงสระน้ำด้วยความเชื่องช้า แต่ตัวเขานั้นหยุดอยู่กับที่ไม่ไปไหน
ท่านอาจารย์
ท่านสั่งไม่ให้ข้าเดินข้าจะไปถึงสนามได้อย่างไร แม้เจ้าเต่าจะเดินเชื่องช้าแต่มันค่อยๆเดิน เดี๋ยวมันก็ต้องถึง
คำตอบของอาหลงทำให้อาจารย์ของเขา ยิ้มออกมาแล้วพูดไปว่า
อันการเดินไปถึงสนามนั้นก็ไม่ต่างจากการศึกษาวิชาความรู้สักเท่าไหร่ เพราะไม่ว่าจะเดินหรือว่าเรียนรู้ได้ช้า แต่หากว่าค่อยๆเดินค่อยๆศึกษา สักวันจะต้องถึงจุดหมายแน่ๆ ต่างจากการนิ่งอยู่กับที่ ไม่ขยับไปไหน ต่อให้อีก100 ปีก็ไม่อาจจะถึงจุดหมายได้
เมื่ออาหลงได้ฟัง คำของอาจารย์ก็คิดได้ จากนั้นก็ค่อยศึกษาหาความรู้จนเข้าใจตำราได้ในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเติบโตช้าไม่น่ากลัวเท่ากับการหยุดนิ่ง